เช้าวันหนึ่งในเมืองเมเปิลตัน เมืองเมเปิลตันเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบตั้งอยู่กลางหุบเขาล้อมรอบด้วยป่าไม้เขียวชอุ่มและแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านกลางเมืองผู้คนในเมืองนี้รู้จักกันแทบทุกคนความเงียบสงบและธรรมชาติที่งดงามทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เช้าวันนี้ไม่ได้แตกต่างจากวันอื่นๆท้องฟ้าสดใสดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงอ่อนๆทำให้หมอกบางๆที่ปกคลุมอยู่ตามต้นไม้และทุ่งหญ้าค่อยๆจางหายไปผู้คนในเมืองเริ่มต้นวันด้วยกิจวัตรประจำวันบางคนออกไปทำงานในฟาร์มหรือร้านค้าบางคนเตรียมตัวไปโรงเรียนเด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะร่าเริงตามถนนเล็กๆที่ปูด้วยก้อนหิน แต่แล้วความสงบสุขของเมืองเมเปิลตันก็ถูกทำลายลงเมื่อเสียงร้องเรียกความช่วยเหลือดังขึ้นจากป่าชานเมืองชาวบ้านหลายคนรีบวิ่งไปยังแหล่งที่มาของเสียงพวกเขาพบกลุ่มคนมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ในป่า จอห์น ฮาวาร์ดนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงในเมืองได้รับโทรศัพท์จากผู้ที่พบศพของลูกสาวเขาเชอรี่ ฮาวาร์ดหญิงสาววัยรุ่นที่เป็นที่รักของทุกคนในเมืองถูกพบว่าเสียชีวิตในป่าชานเมืองศพของเธอถูกพบในสภาพที่น่าสยดสยองร่องรอยของการต่อสู้และบาดแผลที่รุนแรงทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอถูกฆาตกรรม จอห์นรีบไปยังที่เกิดเหตุเมื่อเขาเห็นสภาพศพลูกสาวเขาถึงกับทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด เชอรี่ลูกพ่อจอห์นร้องไห้เสียงดังท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองมาอย่างเห็นใจมาเรียฮาวาร์ดภรรยาของเขาก็รีบเข้ามากอดจอห์นด้วยความเศร้าทั้งสองคนโอบกอดกันและร้องไห้ ทำไมต้องเป็นลูกของเราด้วยมาเรียพูดเบาๆผ่านน้ำตา หลังจากพบศพเชอรี่นายกเทศมนตรีแซมคลาร์กได้รับแจ้งเหตุและตัดสินใจติดต่อไปยังหน่วยสืบสวนพิเศษในเมืองใหญ่ที่เขารู้จักหน่วยสืบสวนพิเศษนี้เป็นองค์กรเอกชนที่มีชื่อเสียงในการไขคดีที่ซับซ้อนและยากต่อการแก้ไขเอลิสัน เอลลี่ มอร์แกนเป็นนักสืบหญิงอัจฉริยะที่ทำงานให้กับหน่วยสืบสวนพิเศษแห่งนี้เธอมีประสบการณ์ในการไขคดีที่ซับซ้อนและมีทักษะในการวิเคราะห์หลักฐานที่ยอดเยี่ยมเอลลี่มีชื่อเสียงในวงการนักสืบว่าเป็นผู้ที่สามารถไขปริศนาที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อได้รับการติดต่อจากนายกเทศมนตรีแซมคลาร์กหัวหน้าของเอลลี่ตัดสินใจส่งเธอมาที่เมืองเมเปิลตันเพื่อช่วยสืบสวนคดีนี้เอลลี่เดินทางมาถึงเมืองเมเปิลตันในเช้าของวันถัดมาเธอสวมชุดสูทสีเทาเรียบหรูผมสีดำยาวของเธอถูกมัดไว้ด้านหลังเพื่อความสะดวกในการทำงานดวงตาสีฟ้าของเธอแฝงไปด้วยความเฉียบคมและความมุ่งมั่น เมื่อเอลลี่มาถึงสถานที่เกิดเหตุเธอเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสถานที่อย่างละเอียดทุกเบาะแสทุกหลักฐานถูกบันทึกและวิเคราะห์อย่างละเอียด เธอพบร่องรอยของการต่อสู้และสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่างซึ่งทำให้เธอเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดา ร่องรอยที่พบนี้บ่งบอกถึงการต่อสู้ที่ดุเดือด เอลลี่พูดกับตัวเองขณะที่เธอตรวจสอบพื้นที่รอบๆเธอเห็นว่ามีรอยเท้าหลายรอยร่องรอยของการลากสิ่งของและเลือดที่กระจายอยู่บนพื้น การเริ่มต้นสืบสวน เอลลี่เริ่มต้นการสืบสวนด้วยการสัมภาษณ์คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเชอรี่เริ่มจากครอบครัวฮาวาร์ดเพื่อนๆของเชอรี่และผู้คนในเมืองทุกคนมีความเศร้าและความโกรธแค้นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเอลลี่ก็สังเกตเห็นว่ามีบางคนที่ดูมีท่าทีลึกลับและอาจมีความลับที่ไม่อยากให้เปิดเผย เอลลี่เดินทางไปยังบ้านของครอบครัวฮาวาร์ดบ้านของพวกเขาเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ตกแต่งอย่างสวยงามมีสนามหญ้ากว้างขวางและสวนดอกไม้ที่ดูแลอย่างดี สวัสดีค่ะคุณจอห์นฉันชื่อเอลลี่มอร์แกนเป็นนักสืบที่ถูกส่งมาสืบสวนคดีของเชอรี่เอลลี่แนะนำตัว จอห์นยืนขึ้นจากโซฟาน้ำตายังไม่แห้งจากใบหน้าของเขายินดีที่ได้รู้จักครับคุณมอร์แกนหวังว่าคุณจะช่วยหาความยุติธรรมให้ลูกสาวผมได้ ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้ค่ะเอลลี่ตอบด้วยความจริงใจคุณจอห์นคะคุณมีความคิดว่าใครอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเชอรี่บ้างไหมคะ ผมไม่รู้ครับนักสืบเอลลี่เชอรี่เป็นเด็กดีไม่มีศัตรูเลยจอห์นตอบด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน เอลลี่หันไปถามมาเรียคุณมาเรียเชอรี่มีปัญหากับใครในโรงเรียนหรือกับเพื่อนบ้างไหมคะ เชอรี่เป็นที่รักของทุกคนค่ะเธอไม่มีปัญหากับใครเลยมาเรียตอบน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ขอบคุณมากค่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะเอลลี่พูดพร้อมกับยิ้มแย้มอย่างอ่อนโยนถ้าคุณนึกอะไรออกเพิ่มเติมหรือมีข้อมูลใหม่ๆสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลาค่ะ ในขณะที่เอลลี่กำลังเดินทางกลับจากการสัมภาษณ์คนในเมืองเธอเดินผ่านสวนสาธารณะเล็กๆที่มีต้นไม้ร่มรื่นและม้านั่งสำหรับนั่งพักผ่อนบรรยากาศยามบ่ายที่เงียบสงบถูกทำลายลงเมื่อเธอเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังล้อมรอบชายแก่คนหนึ่งและข่มขู่เขา เฮ้หยุดนะเอลลี่ตะโกนใส่กลุ่มวัยรุ่นพวกเขาวิ่งหนีไปทันทีที่เห็นเธอ เอลลี่เดินเข้ามาช่วยชายแก่ที่นั่งล้มอยู่บนพื้นเขามีผมสีเทายาวและหนวดเคราที่ดูรกรุงรังแต่ดวงตาของเขายังมีประกายแห่งปัญญาและประสบการณ์ คุณเป็นอะไรไหมคะเอลลี่ถามพร้อมกับยื่นมือให้เขา ขอบคุณมากครับคุณนักสืบผมไม่เป็นไรแค่สะดุดเล็กน้อยชายแก่ตอบพลางจับมือเอลลี่ขึ้นมา เอลลี่รู้สึกประหลาดใจคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็นนักสืบคะ ชายแก่ยิ้มบางๆดวงตาของคุณครับมันบ่งบอกว่าคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่างและชุดที่คุณใส่ก็บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพ ผมเคยเป็นนักสืบมาก่อนครับ ฉันชื่อเอลลี่มอร์แกนแล้วคุณล่ะคะเอลลี่ถาม ผมชื่อเฮนรี่วินสตันครับชายแก่ตอบผมเคยทำงานเป็นนักสืบมาก่อน แต่ตอนนี้เกษียณแล้ว เอลลี่รับรู้ได้ว่าเฮนรี่มีประสบการณ์และความรู้ลึกซึ้งในหลายๆด้านเมื่อได้ยินว่าเขาเคยเป็นนักสืบมาก่อนเธอรู้สึกว่าเขาอาจเป็นผู้ช่วยที่ดีในการสืบสวนคดีนี้ ฉันคิดว่าฉันเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วล่ะค่ะเอลลี่กล่าวด้วยรอยยิ้มคุณช่วยอะไรฉันได้บ้างไหม เฮนรี่ยิ้มและเริ่มเดินไปทางทิศตะวันตกของสวนสาธารณะ ผมเห็นคุณกำลังเดินมารอบๆแสดงว่าคุณกำลังสืบสวนอะไรบางอย่างใช่ไหม ถ้าให้ผมเดาคงเป็นคดีคุณเชอรี่สินะครับ เอลลี่รู้สึกประหลาดใจและชื่นชมในความสามารถของเฮนรี่ ใช่ค่ะคุณรู้ได้ยังไงคะ รอยเท้าที่ผมเห็นเมื่อกี้มันบ่งบอกว่าเกิดการต่อสู้ที่นี่และรอยเลือดที่เจอมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้ผมรู้ว่าเป็นเธอ เฮนรี่กล่าวพร้อมกับชี้ไปที่พื้น ผมเคยเจอคดีลักษณะนี้มาก่อน ทำให้ผมสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้ เอลลี่มองตามทิศทางที่เฮนรี่ชี้และเริ่มเห็นสิ่งที่เขาพูดถึง คุณมีสายตาและประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณเฮนรี่ ขอบคุณครับคุณนักสืบ เฮนรี่ตอบด้วยรอยยิ้ม ผมยินดีช่วยคุณเต็มที่ ถ้าอย่างนั้น เรามาร่วมงานกันนะคะ เอลลี่กล่าวด้วยความมั่นใจ คุณเฮนรี่ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณค่ะ เอลลี่ตัดสินใจรับเฮนรี่เป็นผู้ช่วยและเริ่มต้นการสืบสวนอย่างจริงจัง พวกเขาทั้งสองเริ่มต้นการค้นหาความจริงเบื้องหลังการตายของเชอรี่และค้นพบว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในเมืองเมเปิลตันนั้นลึกกว่าที่พวกเขาคาดคิด